อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื่อนี้ก็สิมาให้แนวทางรัฐบาลไทยกันต่องวดนะพี่น้อง สองพฤษภา สองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่สิบหกเมษายนกับบ่เขาได้อพี่น้องหลุดขอโทษขออภัยพี่น้อง แต่ว่างวดวันที่สิบหกมีนาบัดเขา แปดเจ็ดเขาตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะเขาตัวเน้นเขาเต็มๆเลยพี่น้อง สิบหกมีนาบัดหลุดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายบ่เขาเลยพี่น้องบ่มีจักตัว แต่ว่าเลขวิ่นนี่มีแต่สองเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีเจ็ด บ่เขาเนาะพี่น้องเนาะบ่เขา เอาเอาไหมพี่น้อง บ่เขาก็คือบ่เขา หลุดก็คือหลุดเลยพี่น้อง ก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมเขาก็คือเขาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้อง ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็สิมีของเก่าให้เบิ่งนำ นะมาเบิ่งกัน งวดวันที่สอง หกแปด ก็มีเลขติดเลขวินคือเก่าล่ะพี่น้อง มีเลขวินคือเก่า เอา เลขวิน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็คือเลขติดเลขวินเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขวิ่งบนล่างได้พี่น้องได้วิ่งบนล่าง เลขวิ่งบนล่าง เก้ากับศูนย์นี่แหละพี่น้อง เน้นที่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เด่นศูนย์รองเก้า ส่วนจับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม หกคู่บนล่างไปกลับได้อพี่น้องเด้อหกคู่บนล่างไปกลับ ก็สิมีเลขสามตัวให้อยู่ สองคู่เนาะพี่น้องเนาะเลขสามตัว ห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สามนะพี่น้องเด้อ
มาม่า
หรือว่าพี่น้องที่ไปตัดไปซ้อยเอาก็ได้หกสามสามหกก็ได้ห้าสามสามห้าก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ เน้นที่ สามศูนย์นี่แหละ เก้าสาม บนล่างไปกลับได้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ อย่าลืมบนล่างไปกลับ เน้นทั้งติดศูนย์ติดเก้าได้พี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบเฮาก็คือหาลอตเตอรี่กันนะพี่น้อง บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ถ้าพี่น้องบ่มักศูนย์ก็คือเก้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเลขประจำวัน พี่น้องเลขประจำวันบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาจำได้อยู่ดอก งวดวันที่หนึ่งเมษายนนั่น งวดวันที่หนึ่งเมษายนเลขมันออก งวดวันที่หนึ่งเมษาเด้อพี่น้องงวดวันที่หนึ่งเมษาเลขมันออกวันอังคารเนาะ เลขมันออกวันอังคารเลขล่างมันออกกันสามหก มันออกวันอังคารเห็นบ่อันนี้คือเลขประจำวันพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ซะเบิ่งเด้อ แคปหน้าจอไว้ซะเบิ่ง เลขประจำวันแอดนี่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ วันที่หนึ่งนั่นวันที่หนึ่งมันออกวันอังคารบ่มันมาหกเห็นบ่หนึ่งกับหกมาหก เลขมันออกกันสามหกเห็นบ่เลขออกสามหกล่างมันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ บาทนี้ วันที่สิบหกนั่น วันที่สิบหกนั่นมันเลขมันออกวันพุธมันบ่พี่น้องเห็นบ่เลขมันมาสองเจ็ดเห็นบ่มาเจ็ดบ่นี่ เห็นบ่เจ็ด บัดที่นี่มาเบิ่ง เลขมันออกมือใดบัดนี้เบิ่งกันนะพี่น้อง เลขมันออกวันศุกร์วันวันศุกร์ที่สองนะพี่น้องเด้อ เลขมันออกวันศุกร์พี่น้องเบิ่ง มันมีเก้ากับสามเด้ เลขประจำวันแล้วก็มาน้ำกันได้เลขประจำวันนี่เก้าสามเห็นบ่ มาน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อมาน้ำกันได้แต่ มันกัดโดนๆมาน้ำกันที่หนึ่งนี่เห็นบ่เก้าสามเห็นบ่ เลขออกวันศุกร์ที่สองนี่เห็นบ่มีเก้ากับสามพี่น้องระวังเด้อ เน้นศูนย์อยู่แต่ว่าระวังเก้าน้ำเนี่ยล่ะเห็นบ่เน้นศูนย์ร่องเก้าเห็นบ่ พี่น้องระวังน้ำเด้อ เลขประจำวันไม่เคยหลุดเห็นบ่ เห็นบ่ วันที่หนึ่งอันเมษาเนี่ยวันอังคารมันมาหก สิบหกวันพุธมันมาเจ็ดเห็นบ่เลขประจำวันระวังเก้ากับสาม ระวังไว้พี่น้องมันคือเลขประจำวัน บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อสองตัวมาตัวแต่ว่า มันก็โดนๆมาน้ำกันทีหนึ่ง มันได้เก้ากับสามนี่แหละพี่น้อง เลขวิ่นนี่ก็เก้าเก้ากับศูนย์ มาประกบ หนึ่งสองสามให้วิ่งเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์ล่องเก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเน้นศูนย์สามกับเก้าสาม ส่วนเลขสามตัวนี่ห้าศูนย์สาม หก เก้าสามพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้เด้อ มักชอบตัวใดก็คือหาลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาคอยพี่น้องโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม